นี้มาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวสำคัญด้านการศึกษานะครับของทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับมีมาหลากหลายเหตุการณ์นะครับเริ่มต้นก็คือวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับคุณสุทธิชัยจรูญเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูพร้อมด้วยคณะกรรมการประชุมครับ เรื่องของโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยใช้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูต้นแบบเป็นฐานร่วมกับผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดโดยกำหนดให้มีแผนแก้ปัญหาทั้งระบบครับ ระยะแรกใช้สหกรณ์ออมทรัพย์ต้นแบบเป็นฐานก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสมุทรปราการกำแพงเพชรจากนั้นดำเนินการระยะที่สองขยายทั่วประเทศเปิดรับสมัครสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเข้าร่วมโครงการช่วยเหลือครูที่มีหนี้สินกว่า เก้าแสน คนครับ ขณะนี้ก็มีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศสนใจสมัครเข้าร่วม ยี่สิบ แห่งเตรียมรับเพิ่มสองรอบพร้อมกับแนวทางช่วยเหลือครูสมาชิกด้วยแนวทางต่างๆรวมไปถึงการให้ความรู้วางแผนวินัยทางการเงินเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครูทุกระดับครับทุกสังกัดตั้งแต่กลุ่มผู้บรรจุใหม่ไปจนถึงกลุ่มที่เกษียณอายุราชการครับ อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อสนับสนุนนวัตกรรมการคัดกรองความยากจนการวิจัยพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษาระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา จัดทำบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ครับนำไปสู่การเชื่อมต่อระบบสารสนเทศและฐานข้อมูลรายบุคคลและรายละเอียดสถานศึกษาระยะยาวครับครอบคลุมเด็กและเยาวชนจากครัวเรือนรายได้น้อยที่สุดร้อยละ ยี่สิบ ของประเทศจำนวนมากกว่า หนึ่ง ล้านคนในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ครอบคลุมสถานศึกษาสังกัดสช.กว่า สามพันเก้าร้อยสอง แห่ง อีกหนึ่งเหตุการณ์ดีๆครับคุณสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ไปเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการประกวดออกแบบตราสัญลักษณ์เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปียุวกาชาดไทย การจัดประกวดนั้นมีคนที่ส่งผลงานทั้งหมด สองร้อยสามสิบแปด ผลงาน คณะกรรมการก็พิจารณาคัดเลือกครับเพื่อนำเสนอแนวความคิดการออกแบบจำนวน หก ชิ้นงานรางวัลชนะเลิศก็คือคุณวีรพงษ์อมรศิลป์รับเงินรางวัลไป สามหมื่น บาทนะครับพร้อมกับโล่รางวัลและก็เกียรติบัตรซึ่งตราสัญลักษณ์ที่ได้รับรางวัลครับจะใช้ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมยุวกาชาดเนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปียุวกาชาดไทยตลอดปีหน้าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ